สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราออกพื้นที่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางเขานะคะ กลางเขานะคะ เราก็ขับรถ เที่ยวเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ หาดูวิวสวยๆอ่ะนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนหน้าร้อนนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เรามาตอนหน้าหนาวนะคะหิมะบนเขานี่คะสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็มาหาทานข้าวกันนะคะ ทุกคนขับรถ เที่ยวกันนะคะ ทุกคน ช่วงหน้าหนาวเนี่ยคะเราก็อาจจะไม่มีคลิปวิดีโอให้ดูมากมายนะคะ ทุกคนว่า เราไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะคะ เนื่องจากอากาศหนาวเย็นมากนะคะ ทุกคนปีนี้นะคะหิมะก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่อะนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทานข้าวที่ร้านอาหารนี่ค่ะ ทุกคนอร่อยนะคะ ทุกคนอยู่ที่จังหวัดเงียตะ อำเภอมิกาวะนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อนี้ร้าน โซชิโร่นะคะ ทุกคน เราจะพาทุกคนไปดูด้านในนะคะ ว่าอาหารน่ะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาทานบ่อยนะคะ ที่นี่นะคะ เรามาทานบ่อยเนาะ นี่ค่ะด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนสายแล้วนะคะ ก็ลูกค้าก็ค่อนข้างจะกลับแล้วนะคะ ทุกคน ก็น่ารักดีนะคะ แบบร้านอาหารต่างจังหวัดอะนะคะ ทุกคน เขาก็มีทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน นะคะ <laughs> น้องก็น่ารักมากค่ะ นะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนเมนูอาหารของเขานะคะซูชิมีหลายอย่างเลยนะคะ กลางคืนเขาก็จะแนวอิซากายะเหมือนกันนะคะ ทุกคน นะ อาหารเขาน่ากินว่าจะมากลางคืนสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะมันอยู่กลางเขานะคะ เราก็ จะมาดูหิมะ ตอนกลางคืนที่มันตกอะทุกคนแล้วก็เรานั่งกินร้านอาหารกลางเขาเนี่ยมันก็ได้อารมณ์นะคะ ได้บรรยากาศดีนะคะ ทุกคน นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่เราจะมาถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ ทุกคนนะ อาหารเขาน่าทานมากเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อาหารของนางก็มาแล้วนะคะ นางสั่งเทมปุระอุด้งนะคะ ทุกคน นางสั่งแบบ ถ้วยใหญ่เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีไข่สดให้ นะคะ ตอกไข่ใส่ไปเลย โอ้โห น่ากินมากค่ะ ทุกคน นะคะ ฮะน่ากินมากค่ะ เทมปุระอุด้งนะคะ ทุกคน ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ いいか。
อืม
うん。エビ。
กุ้งตัวใหญ่มาก
うん。
ลำเต๊ะเต๊ะ
ランテテ。
ลำเต๊ะเต๊ะ
うん。ランテテ。
โออิชิเดส
うん。うん。
ว้าว
うん。うん。最高。うん。美味しい。
うん。
うん。
ちょっと上手に食べて、ふうふうふうの美味しそう、大変なやり方。うん。うん。โอ้ว้าว
うん。
อร่อยมาก
うん。
อืม
これ。
อืม
うん。
เวลา กินพวกเส้นนี่นะต้องเสียงดังๆนะคะทุกคน สไตล์คนญี่ปุ่น
うん。
นะคะ อืม
うん。最高。美味しい。うん。
อืม โออิชินะ
美味しい。うん。
อืม
ナスね、これね。
อืม
うん。
เส้นอุด้งนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะ
うどん。うん。
สั่งอาหารอะไรนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะทุกคน
これ。うん。
เอาละค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ありがとうございます。
นี่นะคะทุกคน
失礼します。
はいありがとうございます
ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。
はい เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็สั่ง ซาชิมิเซตโซบะเหมือนเดิมนะคะทำไมถึงชอบกินข้าวซาชิมิจังเลยไม่ใช่อะไรนะคะคือเราจะกินพวกมันพวกทอดอะไรไม่ค่อยได้นะคะเนื่องจากเป็นกรดไหลย้อนนะคะ
うん。
ก็จะกินแบบ ที่มันไม่มีมันนะคะทุกคน นะคะ
うん。
คือชอบแล้วก็อย่างก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะคะชอบกินข้าวกับซาซิมิมากนะคะระหว่างซูชิกับ ซาซิมินะคะซาซิมิเนี่ยชอบมากเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทานให้ทุกคนดูเนาะ ค่ะทุกคนซาซิมิ น่ากินมาก ไปไหนก็สามีบอกว่าทำไมเธอไปไหนกินแต่ข้าวซาซิมิ ก็ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะทุกคน นะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียงนะคะ หลายอย่างเลยที่นี่เขาให้เยอะมากนะคะ ทุกคนก็จะมีพวกผักดองนะคะ แต่ร้านตรงนี้นะคะ จะอยู่ในกลางเขาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่ในกลางเขาเลยถ้าเรามากลางคืนเนี่ยนะเราก็ดูหิมะตกไปด้วย แล้วก็นั่งจิบสาเกข้างในไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ <laughs> นะคะ ทุกคนวันหลังจะมานั่งกินร้านตรงนี้แล้วก็ ดูบรรยากาศหิมะไปด้วย แล้วก็จิบสาเกข้างในไปด้วยนะคะ ร้านนี้อยู่กลางเขาเลยนะคะ ค่อนข้างจะเงียบสงบนะคะ ทุกคน ถ่ายให้ทุกคนนะคะ อือหือ พูดตรงๆนะคะ ทุกคน คือ ชอบกินข้าวซาชิมิมาก แล้วก็ กินได้ทุกวันอะนะคะ ซูชิก็ชอบอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ชอบ กินซาชิมิมากกว่า
うん。
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงก็จะมีพวกผักดองอ่ะทุกคน
どうぞ。
อืม อืม อืม
もういいかね。
อืม อืมอร่อยมาก ใบหัวไชเท้าเขาตุ๋นหัวไชเท้าแบบ นิ่มมาก มันก็จะเป็นปลาหมึกนะคะทุกคน ปลาหมึกสดกรอบมาก
お蕎麦もあるよ。お蕎麦。
อืม อืม ฉุนวาซาบิ สามีให้มาอันหนึ่ง เทมปุระ ไม่ค่อยชอบ เอาให้นางกินเถอะ ตรงนี้เขาจะไม่มีซุปให้นะคะทุกคนก็จะเป็นโซบะโซบะน่ากินมาก นะคะ ต้องมาให้ได้ต้องมากลางคืนให้ได้นะคะ ทุกคนจะมาดื่มไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าร้านเขาเป็นร้านต่างจังหวัดอะทุกคนก็ เงียบๆดี ชอบแบบเนี้ย ไม่ชอบแบบในเมืองอะ แต่ก็จะไปอยู่นะคะ จะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูในจังหวัด ในตัวจังหวัดนีงาตะเนี่ย เราจะนั่งรถไฟกัน ไปแล้วก็ ไปเดิน ตะเวนหา ร้านอิซากายะดื่มร้านกินกันอย่างเงี้ย ทุกคน กุ้งหวานตัวใหญ่มาก ฉุนวาซาบิ ฉุนมาก โอ้ เหมือนกับเมืองไทยเลย ไปกินที่ไหน วาซาบิมันไม่ค่อยฉุนนะ มันเป็นวาซาบิสดอะ ตรงนี้ไม่ใช่นะ โซบะอร่อยมาก ชอบปลาหมึกเนี่ย กรอบมากทุกคน อื้อหือ เด้ง กรอบเด้งมากเลย อื้อหือ
なんだ。わさびか。
เฮ้ย วาซาบิฉุนมากทุกคน เฮ้ย โอ้ย ที่นี่ที่แรกเลยอะ วาซาบิฉุนมาก โอ้ย โอ้ย กินแล้วหูน้ำตาเลย ฉุนจริงๆ ไม่ไหวแล้วทุกคน ขอทานข้าวก่อน ฉุนวาซาบิ ちょっと止めて เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วเนาะ เราก็ขับรถกินลมชมวิวกันไปเรื่อยๆ นะคะทุกคนนะคะ ดูบรรยากาศหน้าหนาว ดูหิมะตกใส่เขาเนี่ย มันก็จะสวยงามนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะทุกคน แล้วก็ เราเจออะไรที่แบบที่น่าสนใจอะนะคะ ที่เราจะถ่ายให้ทุกคนดู เราก็จะถ่ายให้ดูเนาะ นะ ตอนนี้ก็ดูวิวสวยๆ ไปก่อนนะคะทุกคน หิมะปีนี้ค่อนข้างจะไม่เยอะนะคะทุกคน จะไม่ค่อยตกเยอะนะคะ มันก็จะตกมาตอนกลางเดือนธันวา แล้วก็มกรานี่ก็ตกลงมาอยู่ประมาณสองสามครั้งนะคะ แต่ช่วงกลางเขาเนี่ยก็คงจะตกอยู่นะคะ ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ในเมืองเนี่ยไม่ค่อยจะตกละนะ ถ้าจะให้เที่ยวแบบในตัวเมือง หรือว่าเที่ยวแบบต่างจังหวัดแบบบ้านนอกอย่างเงี้ย ชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่านะคะทุกคน มันสงบดีอะนะคะ ไม่วุ่นวายนะคะทุกคน สวยมาก ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กลางเขานะ รู้สึกหิมะเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะทุกคนนะ